สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆในคลิปนี้ไม่มีดามงดราม่าอะไรเลยจ้ะมีแต่ข่าวให้เพื่อนๆได้ยิ้มแก้มแตกกันอย่างแน่นอนโดยเฉพาะข่าวสุดท้ายถ้าเกิดใครดิ้นก็ตามสบายกันเลยนั่นเองนะจ๊ะเพราะว่าเป็นความตาดีของแฟนๆที่ไปเห็นหลังเคสมือถือของ F กับ L อะไรอย่างเงี้ย อ่ะแต่เรามาเริ่มข่าวดีๆอื่นๆกันก่อนเริ่มจากอันแรกนะจ๊ะที่พ่อบาบินของเรานั้นออกมาโพสต์ถึงน้องลิซ่าลูกสาวสุดที่รักของเราของบูการีนั่นเองว่าน้องลิซ่าของเราต้องเป็น main event ของงานบูการีในรอบนี้เขานั้นเหมือนเป็นการมาโพสต์ขอบคุณลูกสาวที่ทำหน้าที่ได้ดีนั่นเองจ้าอะไรก็ว่าไปนะ ส่วนอันต่อมานะครับมาจาก Account Twitter Account เดิมเลยจ้าที่ชอบมีข่าวลืออะไรที่ออกมาค่อนข้างจะแม่นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอเพราะฉะนั้นข่าวนี้ฟังหูไว้หูกันสักเล็กน้อยนะจ๊ะพอล่าสุดน้อง Tyla ของเราออกมาบอกกันแล้วว่าเฮ้ยเธอกำลังเจรจาเพื่อบันทึกงานร่วมกับน้องลิซ่าหรือจะเป็นการ collaboration ร่วมกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการไปนั่งฟังเพลงของน้อง Tyla ในสตูดิโอด้วยกันนั่นเองนะจ๊ะซึ่งแอดมองว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากเพราะก่อนหน้านั้นน้องลิซ่าก็เคยเต้นเพลง Water ในแถวทองหล่อซึ่งแสดงว่าน้องลิซ่าของเรานั้นชอบเพลงของน้อง Tyla ซึ่งก็มีการสนับสนุนซึ่งกันและกันอยู่เสมอสำหรับคู่นี้ที่น่ารักมากๆนะจ๊ะถ้าได้มาร่วมงานกันแล้วก็แอดวีดแตกกันอย่างแน่นอนเลยนั่นเองเพราะชอบทั้งสองคนจริงๆแต่ชอบน้องลิซ่ามากกว่านิดนึง <laughs> ไม่นิดหรอกเยอะ <laughs> อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตเราก็ลุ้นกันต่อไปส่วนอะไรที่ไม่ต้องลุ้นเนี่ยเราก็มาดูกันอีกนิดนึงเพราะว่าล่าสุดวันเกิดของลิซ่านั้นได้เกิดขึ้นแล้วที่ฟิลิปปินส์และประเทศไทยอ่ะไปที่ฟิลิปปินส์กันก่อนนะครับเขาจัดงานวันเกิดที่แบบปาร์ตี้ที่จูลิบี้เดอะมามิวเซียม บี จี ซี นะครับเป็นงานที่แบบว่ารวมเหล่าลิลิสทุกคนนะครับที่ชื่นชอบน้องลิซ่าของเรามาในงานวันเกิดในปีนี้นั่นเองจ้าแต่จัดก่อนน้องลิซ่าอีกนะเออซึ่งเอาที่แอดส่องนะครับเขาเนี่ยเหมือนมีการรวมงงรวมเงินกันเพื่อทำการบริจาคให้กับมูลนิธิเด็กด้วยนะแล้วเขาก็ขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้บอกว่าเออขอให้ทุกคนมีความสุขอะไรก็ว่าไปส่วนคนไทยของเราก็ไม่แพ้กันจ้าเพราะว่าทาง Lady Teams นะครับก็มีการทำบุญถวายพระพุทธรูปนะครับปางมารวิชัยวงเล็บปางชนะมารโดยแฟนคลับน้องลิซ่าลลิสามโนบานะแอดอ่านตามป้ายเลยละกันณวัดบางช้างเหนืออำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมในวันนี้นั่นเองจ้าก็ขออนุโมทนาบุญแล้วก็เอาบุญมาฝากทุกคนที่ได้ฟังในคลิปนี้กันด้วยนะจ๊ะเอออ่ะชื่นอกชื่นใจกันแล้วเรามาฟังอะไรกันสักนิดนิดน้อยๆนะจ๊ะเป็นข่าวแบบเอ้ยรู้สึกว่าจะกระจี้หัวใจแอดมากๆแต่ถ้าใครทนฟังไม่ไหวหรือไม่ชอบคู่จิ้นเนี่ยก็ bye bye กันก่อนก็ได้นะตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วอยากไปฟังก็มาฟังกันเลยจ้ะตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นข่าวที่แฟนๆคลับตาดีแล้วก็มโนกันขึ้นมาเองรวมถึงแอดก็อยากจะฟินจิ้นไปด้วยก็เลยเอามาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆถึงก่อนหน้านี้น้องลิซ่าของเรานั้นก็เคยมีการเนี่ยถ่ายรูปคู่กับแดนเซอร์ต่างๆต่างๆที่เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะจ๊ะว่าแดนเซอร์จาก วาย จี เอ็กซ์ นี่นั่นแล้วก็แดนเซอร์อื่นๆเนี่ยแล้วบังเอิญบังเอิญตาดีไปเห็นหลังเคสมือถือของน้องลิซ่าคำว่า F A ซึ่งไม่ต้องบอกว่าชื่ออะไรนะจ๊ะ น้องลิซ่าของเราก็มีการ crop ออกไปใน ไอ จี ของตัวเองแต่ ไอ จี ของแดนเซอร์นี่สิ ดันโป๊ะแตกนะจ๊ะ ล่าสุดพอเฟเดริกอาร์โนของเรานั้นไปปรากฏตัวกับทีมงานที่ทำงานด้วยกันนะจ๊ะ ก็เอ๊ะตั้งมือถือยังไงนะ ไม่รู้คงเสียจะลืมตัว ตอนแรกๆก็คงจะบอกว่าคิดว่าเอ้ยถ้าตั้งหงายหน้ามือถือขึ้นมาก็จะเป็นภาพ home เป็นภาพใครไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขาก็เลยคว่ำมือถือ สรุปก็ไม่พ้นอยู่ดีจ้าก็ก็โป๊ะอยู่ดีเพราะว่ามีคำว่า L M นั่นเองนะจ๊ะ ก็รอย่อมาจากอะไรก็ไปต่อกันเองนะจ๊ะตรงนี้นะ แค่อ่านก็รู้สึกเขินไม่ไหวกันแล้วทีเดียวนะเพื่อนๆนะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าแฟนๆตาดีไปไหนก่อนนะจ๊ะอ่ะแล้วก่อนจากกันไปก็ขอปิดท้ายไปด้วยสถิติที่น้องลิซ่าของเรานั้นอยู่เฉยๆยังไม่ได้ปรากฏตัวอะไรมากมาย แต่สร้าง Impact ได้มากมายจริงๆนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องลิซ่าของเราเป็นศิลปิน K-pop ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา แม้ว่าจะไม่มีกิจกรรมใดๆก็ตามนั่นเองจ้าอ่ะก็เอากราฟไปฟาดหน้าแอนตี้กันนิดนึงนะจ๊ะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้มากันกรุบกริบประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้าฟินจังเลย